คือเซลล์อันดับหนึ่งที่มียอดขายที่มากที่สุดของ dark web <laughs> ไปค่ะคุณผู้หญิงเราไปเข้าข้างในบ้านกันเถอะค่ะ นี่คือที่คาดผมทรงเสน่ห์นะคะ ไม่ใช่ใครก็ได้นะคะ ของหายากมากเพราะน้ำมันพายมันหยดลงไปแล้วนะคะไปนี้ละกันผู้ไล่ผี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 
เออ ฮะ ผู้ไล่ผี
ใช่มันเป็น unlimited เลยเนี่ย
แพนด้า กุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
บ้านหลังนี้แหละ ที่เป็นเป้าหมายอีเด็กหัวสนิมต้องเจอฉันขายของแน่นอน ไปเราจะมาโอ๊ยเราจะมาขายของกันที่บ้านหลังนี้แหละ และฉันน่ะคือเซลล์อันดับหนึ่งที่มียอดขายที่มากที่สุดของ dark web <laughs> ลุย มีคนอยู่ไหมบ้านเนี้ยเด็กหัวสนิมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คุณผู้หญิงอยู่บ้านไหมคะ วันนี้เราจะเป็นวันนี้เราเซลล์อันดับหนึ่งของ dark web มาขายของค่ะ
ใครกดกิ่งอะ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพยิ่งเยอะอยู่ด้วย แต่ว่าอยากรู้ต้องลองเปิดดู ใครเนี่ย ขายประกันหรือเปล่าเฮ้ยแพนด้าจัดการเลยเดี๋ยวแพนด้าจัดการเลยเนี่ยแพนด้ามา เว้ย
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิงอย่าเพิ่งกลัวเรานะคะเรามาจากฮอตเอ้ย dark web นะคะ
เออเออคือแล้วจะมามาทำอะไรคะเนี่ย
โอ้ยบ้านใหญ่โตอุ้ยเอามาขายของค่ะคือมีหลายชิ้นมากเลยค่ะขอเข้าไปหน่อยได้ไหมคะ
โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูให้ค่ะ
ขอเข้าไปหน่อยนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะแต่แม่บอกว่าอย่าต้อนรับคนแปลกหน้าค่ะ
โอเค ไม่เป็นไรค่ะเราเป็นคนหน้าแปลกได้อยู่นะคะ
เออเออเออ dark web งั้นเหรอเอ๊ะเฮ้ย
ได้ได้ ใช่
dark web เนี่ย ที่เราอ่ะชอบสั่งของเยอะๆนี่ อุ้ยงั้นแสดงว่าอาจจะมี item พิเศษที่ใช้ไล่ผีหรือเปล่านะอุ้ยอย่างนั้นก็เข้าไปคุยกันในบ้านดีกว่าค่ะ
ไปค่ะคุณผู้หญิงเราไปเข้าข้างในบ้านกันเถอะค่ะ โอ้ยคุณผู้หญิงขอโทษค่ะพอดีว่าของของมันหนักมากกว่าพันชิ้นนะ
โอ้ โอ้
เข้าไปข้างในดีกว่า มามาค่ะมาโอ้โหตายตายตาย
เออคุณคุณเข้ามาคุณเข้ามาอุ้ย
โอ้ของมันเยอะ
เฮ้ย
เชิญนั่งค่ะคุณผู้หญิง
เดี๋ยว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 
โอ้โอ้โอ้ลืมไปลืมไปขายของ
นี่บ้านใครคะเนี่ย
โทษโทษโทษขายของขายของโอ้โหพอดีก็เดินมาสิบแปดวันเหนื่อยขนาด ไปมานั่งก่อนนะคะคุณผู้หญิงนั่งก่อนนะคะ คุณผู้หญิงนั่งได้ไหม พอดีแล้วเราต้องนั่งบนพรมนะคะเพราะเพื่อการสื่อจิตเข้าถึง dark web ของเรานะ ไม่งั้นจิตใจเราจะไม่ได้เลยนะคะ มาค่ะเชิญค่ะเชิญเชิญพรมมันจะใหญ่นิดนึงนะคะ
สภาพ
ฉันไม่ชอบแสงแดดเลยพูดถึงนะ
จะไว้ใจได้หรือเปล่าเนี่ยหน้าตาดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจ
แล้วเขาจะรู้ว่าว่าเราไม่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 ปลอดภัย
แต่ก็อยากจะรู้เนาะว่า dark web จะขายอะไรบ้างทุกทีเห็นแต่ในเว็บไซต์อ่ะวันนี้มาเป็นเซลล์ตัวเป็นๆเลย
มาค่ะชิ้นแรกนะคะกระดูกโบราณจากฟอสซิลนะคะมาจากดึกดำบรรพ์นะคะ
เออเออกระดูกกระดูกโบราณ
อันนี้ กระดูกสัตว์เลี้ยงนะคะคือให้สัตว์เลี้ยงกินปุ๊บนะคะฟิกดึงดังกระโดดได้สิบเมตรเลยนะโดดขึ้นไปบนท้องฟ้านะ
โอ้โห
ไปลอยไปบนเมฆแล้วนะ
โอ้ อีแต่ packaging มันดูแบบ
ยังยังไม่ใช่ค่ะถ้าซื้อวันนี้นะคะแถม packaging โอ้ไม่ใช่ตัวนี้นะคะถ้า package packaging packaging ของเรานะคะใส่อันหน้าหน้าทองไว้นะคะโอมฉันจะเป่าคาถานะคะแล้วก็จะใส่อย่างนี้นะคะมีในวันนี้เท่านั้นนะคะที่วันนี้นะคะ
เออ เออ
รับรับเลยไหมคะรับเลยไหมคะ
เท่าเท่าเท่าไหร่คะ
โอ้โอ้กระเป๋าตังค์อยู่ไหนคะเดี๋ยว
เออเออ มาเท่าไหร่คะอันเนี้ย
เท่าเท่าไหร่อะราคาไม่แพงนะคะปกติจากหมื่นแปดนะคะลดเหลือห้าร้อยบาทนะคะเพราะดีว่ามันทำมาจากสัตว์ดึกดำบรรพ์นะคะหายากต้องไปขุดฟอสซิลแล้วก็เกียเกียอีกนะคะไทย
อุ้ยห้าร้อยก่อนโอ้ไม่เป็นไรค่ะหนูซื้อที่ตลาดมาแล้วค่ะอันแค่ห้าบาทสิบบาทเองเพราะหมาหนูก็คาบอยู่เห็นไหมน่ะ
โอ้ ตายแล้วมันมีกระดูกจริงด้วยเปลี่ยนของขายแป๊บ นี่ค่ะคุณลูกค้านะคะนี่คือที่คาดผมทรงเสน่ห์นะคะ ไม่ใช่ใครก็ได้นะคะ ของหายากมากเพราะน้ำมันพายมันหยดลงไปแล้วนะคะ
เออเดี๋ยวนะคะน้ำมันพรายเนี่ยมันช่วยอะไรเหรอคะ
น้ำมันพายนะคะทำมาจากผีเจ็ดป่าช้านะคะปลุกผีขึ้นมาตื่นตื่นตื่นแล้วก็เอาไฟนะคะลนคางนะคะก็จะมีน้ำมันออกมาจากคางแล้วก็หยดติ้งติ้งติ้งนะคะเอาแล้วเราจะเอามงกุฎนะคะเป็นรองใต้คางแล้วก็ติ้งติ้งติ้งนี่นะคะโอ้โหทำยากที่สุดเลยค่ะหายากชิ้นเนี้ย
ทำมาจากผีพรายเฮ้ยไม่เอาหรอกค่ะอุ้ย แต่ไม่เป็นไรค่ะหนูอ่ะมีของคล้ายกันหน้าตามันคุ้นๆมากเลยอ่ะเดี๋ยวไปเอากันนะ
มันมีชิ้นเดียว
นี่
อุ้ยแต่ละ
เหมือนกันเด้เลยเห็นไหมเนี่ยหนูซื้อสิบบาท เนี่ยเห็นไหม ไร้สาระเก็บไปเลย
แต่ละหนูหนูไม่เอาผู้ชายเหรอลูก
เออไม่เอาอะค่ะใส่ก็สวยเหมือนกัน
นะแต่ละแต่ละชิ้นต่อไป นี่แล้วกัน นี่นะคะคุณผู้หญิงนะคะนี่คือตุ๊กตาผีตานีเฝ้าบ้านนะคะเอาไว้ไล่ผีเวลาคุณลูกค้าไม่อยู่บ้านนะคะ
อืม
ยกเซตค่ะยกเซตอ่ามี packaging เมื่อกี้อีกนะคะอันนี้ทิ้งไปก่อนนะคะ packaging นะคะเนี่ยวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะเพราะทำกับมือเลยนะคะปลุกเสก
เออ
หน้าหน้าทองนะคะ
เออ
พร้อมพร้อมพร้อมส่งเลยค่ะ
เออ
สักนิดสักนิดสักนิดสักหน่อยนะคะ
เอออ๋อ
จะไม่เสียใจเลยนะคะ
ลืมไปค่ะหนูมีหมาเฝ้าบ้านไม่เป็นไรค่ะไม่เอาดีกว่า
อีกแล้วเหรอ โอ้โห ฉันก็ทำทุกวิธีทางแล้วนะทำไมยังขายไม่ออก ฉันขอไปของที่มัน best seller เลยแล้วกัน นี่ค่ะคุณลูกค้าค่ะ iPhone สิบสาม Pro Max นะคะ แล้วก็โอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่สิบสี่ค่ะสิบสี่ สิบสามเขาเลิกใช้กันแล้วค่ะ
เอา ไอโฟนเหรอคะ
ใช่นี่คือของ best seller ของ hot web เอ้ย dark web เลยนะคะ
อยากได้มากเลยอะอุ้ยถ้าเอาไปใช้นี่ต้องเปิดสกาสุดๆอืมงั้นหนูขอซื้ออันนี้นะคะแต่ว่าขอผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
ยี่สิบเดือน
ให้ไปเลยค่ะยี่สิบสี่เดือนค่ะ
อู้ยโอเคงั้นหนูทำสัญญาซื้อไอ้ตัวนี้เลย
แกะดูก่อนพี่กุ๊ก
ฮะ
ของจริงเหรอไม่รู้นะ
จริงเหรอ อุ้ยไอโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่เดือน ต้องเจอต้องเจอทำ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  เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ไอโฟนนี่ซัมซุง
คนละ
อุ้ยแต่ละเดี๋ยวเดี๋ยวใครมาแอบมาสลับเครื่องวะคะ
เฮ้ย
ดีนะแกะดูก่อนนะ
เดี๋ยวนะ นี่มันหลอกลวงกันชัดๆเลยนี่กล่อง iPhone แต่ข้างในเป็นซัมซุงเนี่ย
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะตัวนั้นอาจจะเป็นตัว test โชว์เฉยๆค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ iPhone ของเรานะคะ iPhone ของเราตัวคือตัวนี้ของจริงเลยนะคะลูกค้าตัวนี้เลยค่ะของจริงเลยนะคะ
ไหน เฮ้ยทำไมมันสภาพแบบนี้ล่ะทั้งแตกทั้งแบบโอ้โหหน้าจอกระดับมืดเฮ้ยเจ๊นี่เจ๊หลอกขายไอโฟนใช่ไหมเนี่ยอุ้ยไม่ได้การละเดี๋ยวฉันจะโทรแจ้งตำรวจจะแจ้งความแจ้งแล้วออกไปเลยนะออกไปเลยนะเซลล์ขี้โกงเดี๋ยวจะแจ้งความหนึ่งเก้าหนึ่งให้ตำรวจมาลากคอเข้าคุกคนขี้โกงคนช่อฉนคนช่อโกง
อุ้ยอย่าเพิ่ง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  เจ๊ขอปิดปากด้วยสิ่งนี้แล้วกันอุ้ยขายผิดขายพลาดนิดเดียวใครมาทำไอโฟนฉันแตกเนี่ยฉันขอชดเชยด้วยสิ่งนี้แล้วกันผู้ไล่ผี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 
ฮะ ผู้ไล่ผี
ใช่มันเป็น unlimited เลยเนี่ยฉันก็ต้องยอมให้เธอเนี่ยงานเนี้ยฉันไม่ได้แล้วฉันได้อะไรเลยเดี๋ยวตอนเนี้ย
อ่ะอันนี้ฟรีไหมคะ
ก็ต้องฟรีแล้วทีเนี้ยคงก็ต้องเงียบๆในเรื่องเมื่อกี้นะคะพอดีว่าของมันทับถมกันมากเกินไปของมันเยอะไอโฟนแตกแล้วหนึ่ง
โอ้ โอ้โอ้ย ได้ของฟรีมาซะด้วยเอออย่างนั้นก็ขอบคุณมากนะคะอย่างนั้นก็ หนูอ่ะจะเอาไว้เนี่ยไว้ไล่ผีละกันขอบคุณเจ๊มากนะ
โอเคเจ๊เจ๊จะไปก่อนนะ
เออ
เจ๊จะไปก่อน
โอ้โอ้โอ้
เจ๊จะไปก่อนละเพราะว่าที่บ้านเรียกหาเลยนะคะ
โอ้ บ๊ายบายเจ๊ เฮ้ย ลาบลอยเฉยเลยอ่ะได้รู้ item จากดาร์คเว็บแล้วก็ได้ของฟรีมาด้วย อันนี้ต้องเก็บไว้อย่างดีเลยนะ